แล้ว
สายฟู่เหยียน
รีบเข้ามา
สายฟู่เหยียน สายฟู่เหยียน เฮ้ยสายฟู่เหยียนกี่วันนี้เจ้าไปไหนมาสำนักของพวกเราเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ข้ากำลังฝึกวิชาอยู่ทำไมหรือ
มีท่านเสรีแทนตนว่าผู้เฒ่าโดดเดี่ยวบุกมาถึงเขาภายใน3 วันต้องได้ตัวคนร้ายที่ฆ่าศิษย์น้องเขาอะไม่เช่นนั้นเขาจะกำจัดสำนักขี่กระบี่เราอะ
เอ้าส่งตัวไปก็จบแล้วไม่ใช่หรือ
ปัญหาอยู่ที่ว่าลูกศิษย์ไม่มีใครทราบว่าใครคือคนร้ายแต่ท่านเสียแต่พูดว่าเขาสามารถสัมผัสได้ว่าคนร้ายอยู่ที่สำนักขี่กระบี่ของเราอะ
โอ้โห นี่มาหาเรื่องกันชัดๆอะ ไปดูกัน
ขอรับไปกัน
ข้าต้องการความว่ามันคืออะไร ข้าไม่เข้าใจ
จะยังไง
มันคืออะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจให้คิดถึงเธอใช่ไม่ใช่
นึกว่าใครมาเล่นว่าวแถวนี้
ท่านผู้อาวุโส ข้าว่าท่านคงจะเข้าใจผิดแล้ว เฮ้ย
ผู้อาวุโสซุน ข้าตรวจสอบศิษย์พี่และผู้อาวุโสท่านอื่นที่พลังบำเพ็ญสูงในสำนักเราหมดแล้วถ้าไม่ได้ฝึกวิชาอยู่ก็คือออกไปหาประสบการณ์อยู่ข้างนอกเป็นไปไม่ได้ที่จะไปฆ่าใคร
ท่านผู้อาวุโส ข้าตรวจสอบภายในสำนักอย่างถี่ถ้วนแล้วไม่มีผู้ร้ายที่ท่านพูดถึงเลย
เป็นไงบ้างของคนแก่ตีกันแล้วล่ะคนแก่ทะเลาะกันเนี่ย โอ้ยยาวที่พื้นเลยยังไม่รู้จักลงอีกโอ้ยคนแก่นี่
ใช้วิชาเจ้าที่หูทิพตาทิพย์
ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรตาแก่นั้นมาจากไหน
ตาแก่นั่นพอขึ้นเขามาก็บอกว่าจะพบผู้ดูแลบอกว่าถ้าไม่มอบตัวผู้ร้ายที่ฆ่าศิษย์น้องของเขาเขาก็จะใช้เลือดมาชำระล้างสำนักขี่กระบี่
คาดว่าพวกเราสำนักขี่กระบี่วันนี้จะแย่แล้ว
หุบปากเสียๆของเจ้าซะ
อ๋อโทษที
ได้ยินเสียงหัวเราะ
สามีระวังคนนี้แรงอาฆาตสูงมาก
เป็นเจ้านี่เอง เฮ้ย
เฮ้ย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 ลูกไฟ โอ้โห
ท่านเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยโจมตีข้าทำไม
โจมตีเจ้าหรือ วันนี้ข้าเจ้าชีวิตเจ้าต่างหาก
ข้าไม่ได้เป็นศิษย์น้องของท่านท่านเป็นบ้าหรือเปล่า
สามีท่านจำคนที่พวกเราเจอตอนออกมาจากถ้ำได้ไหม
ถ้าเจ้าไม่ให้เขาแก่ข้า
นี่เป็นแค่ศิษย์ช่วงรวมพลังของสำนักขี่กระบี่จะไปฆ่าศิษย์น้องของท่านได้ยังไงข้าว่าต้องมีอะไรผิดพลาดไปแน่
เจ้าคิดว่าคนที่อยู่ช่วงรวมพลังจะสามารถพ้นออกจากฝ่ามือของข้าได้กันหรือ แค่การเล่นแบบนี้ยังคิดจะหลอกข้า
ท่านรอเดี๋ยวข้านึกออกแล้ว ข้าเคยฆ่าคนคนหนึ่งจริงๆแต่ข้าไม่รู้ว่านั่นคือศิษย์น้องของท่านนี่อีกอย่างเขาเป็นคนมาขวางทางก่อนแล้วยังมาแย่งของข้าข้าไม่มีทางเลือกถึงฆ่าเขา
อะไรนะ เอาจริงดิ
เจ้ายอมรับก็ดีวันนี้ ข้าจะให้เจ้าตายเป็นเพื่อนเขาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่
เจ้าก็มีความสามารถอยู่ แต่เหมือนเจ้าจะไม่ใช่ผู้ฝึกเสียระยะรวมพลัง เช่นนั้นแล้ว ข้ายิ่งไว้ชีวิตเจ้าไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างอะ
ยังอยู่ได้อีก
แรงนั่นน่ะท่าเมื่อกี้
จริงนี่นะ
เห็นใช่ไหมข้าถามอีกที
เหรอ
มันสู้ได้นะน่ะ ทำไมเก่งปานนี้
โอ้ยเปลี่ยนพลังกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้นี่เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นวิชาของช่วงทารกระยะปลาย และยังต้องใช้พลังจำนวนมากด้วยนะ นี่ข้าตาฝาดไปหรือเปล่า
โอ้โห มองตามไม่ทันเลย โอ้โห มันซ่าซะเหลือเกิน มีใครเห็นบ้างอะ มองไม่ทันเลย เห็นแต่แวบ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 
เจ้าเด็กนี่มีความสามารถพอตัวเลย นี่ เฮ้ย หมุนสายฟ้า
สามีระวังนี่เป็นวิชาลับตั้งแต่สมัยโบราณสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวแต่พลังการทำลายล้างมหาศาล
รู้แล้วเจ้าระวังอย่าให้ใครเห็นล่ะ ยี่
ระเบิด
ตายครับโอ้ยตาจะบอดจ้าเหลือเกิน
อ๋อ นี่มันวิชาอะไร เจ้าเป็นใครกันแน่ เฮ้ย เฮ้ย
เจ้านายเจ้านาย
ทุกคน ผลเป็นยังไง?
ศิษย์ฟู่เหยียนนี่ จะเก็บไว้ หรือไม่เก็บ
ผู้อาวุโสซุนขออภัยหากข้าพูดตรงศิษย์นามว่าฟู่เหยียนคนนี้เพิ่งจะมาเป็นศิษย์ในสำนักเราได้ไม่นานที่มาไม่ชัดเจน ตอนนี้ยังจะมีปัญหากับผู้แข็งแกร่งเพียงนี้ เจ้าสำนักอาจารย์อาก็ยังอยู่ข้างนอกไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ถ้าไม่ใช่วันนั้นผู้เก่งกาจคนนั้นเจอฟู่เหยียน สำนักขี่กระบี่ของเราคงจะเกิดการสูญเสียที่รุนแรงคนแบบนี้ถ้ายังเก็บเขาเอาไว้เกรงว่าจะมีปัญหาที่หนักกว่าเกิดขึ้นอีก
ผู้อาวุโสซุน ไม่ว่าอย่างไรฟู่เหยียนก็เป็นลูกศิษย์ของสำนักขี่กระบี่ของเราเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ หากพวกเราไล่เขาออกไปจากสำนักตอนนี้และเรื่องนี้ดูกระจายออกไป เกรงจะส่งผลต่อชื่อเสียงของสำนักขี่กระบี่ของเรา ศิษย์ของตัวเองเมื่อเกิดเรื่องหากในสำนักทำเป็นไม่รู้ แล้วยังจะไล่เขาออกจากสำนักอีก หลังจากนี้ใครจะกล้ามาเป็นศิษย์ในสำนักขี่กระบี่อีก เหล่าศิษย์ จะหวาดหวั่นได้นะ การประชุมวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ให้พวกข้าเหล่าอาวุโสได้คิดไตร่ตรองอีกรอบแล้วค่อยตัดสินใจ ผู้อาวุโสทั้งสอง มีอะไรที่อยากกล่าวหรือไม่
เมื่อครู่ข้ากำลังคิด ฟู่เหยียนหากให้เขา อยู่สำนักขี่กระบี่ของเราต่อต้องทำให้ชื่อเสียงของพวกเราโด่งดังเป็นแน่ แคว้นอื่นที่ฝึกวิชาเหมือนกันก็จะทราบเรื่องนี้ หากสำนักอื่นมีความเห็นอะไรต่อพวกเรา ก็จะเกิดความรู้สึกเกรงกลัว
ไม่เลวเลยผู้อาวุโสซุนตอนนี้สำนักอื่นก็กำลังจ้องมองพวกเราอยู่ อีกอย่างนะ ใกล้ถึงเวลาเปิดสนามรบแห่งโบราณกาลแล้ว ก็ใช้โอกาสนี้ ในการส่งฟู่เหยียนเข้าสนามรบแห่งโบราณกาลให้เขาช่วยพวกเราหาดาบงูหลามน้ำแข็งด้วย หากสามารถหาดาบนั้นเจอได้พวกเราจะมีฟู่เหยียนหรือไม่ก็ไม่มีผลอะไรแล้ว แต่ถ้าหาดาบนั้นไม่เจอ สภาพแวดล้อมในนั้นก็เลวร้ายข้าว่า ฟู่เหยียนคงตายอยู่ที่นั่น ถ้าเมื่อนั้นศัตรูมาหาสำนักเราก็สามารถให้คำตอบได้ แบบนั้นเมื่อข่าวถูกกระจายออกไปก็ยังถือว่าดีต่อสำนักของเราผู้อื่นก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสามารถรักษาชื่อเสียงของเราไว้ได้ และมีโอกาสได้ไปหาดาบงูหลามน้ำแข็งอีกทั้งยังมีโอกาสที่จะกำจัดฟู่เหยียนได้อีกด้วย นี่มันยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวชัดๆนะ สหายฟู่เหยียนเจ้าตื่นแล้วเหรอ
เออครับลุงเป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักขี่กระบี่ซุนปิน
อ๋อพวกโสซุนสวัสดีนะสวัสดี
สหายฟู่เหยียนร่างกายเจ้าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อไม่เป็นไรแล้วขอบคุณผู้อาวุโสซุนที่นึกถึง
อ๋อดีแล้วที่หมดสติไปหลายวันเนี่ยพวกเราเป็นห่วงกันแทบแย่เลย
เออ อ๋อ <laughs> ฮะ
อีกไม่กี่วันก็คือวันที่สำนักทั้งห้าจะเปิดสนามรบแห่งโบราณกาลแล้วข้าเก็บสิทธิ์ให้สหายฟู่เหยียนหนึ่งที่ให้เจ้าได้ไปเก็บประสบการณ์และล่าสมบัติ
ฮะ ไม่ต้องประลองแล้วหรือ
<laughs> ประลองอะไรอีกล่ะสหายฟู่เหยียนมีความสามารถขนาดนี้ไม่ต้องประลองหรอก
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ามีภารกิจลับจะมอบให้เจ้า นั่นก็คือตามหาดาบงูหลามน้ำแข็งดาบนี่อยู่ที่ส่วนลึกของสนามรบศิษย์ธรรมดาไปไม่ถึงที่นั่น ต้องหวังพึ่งเจ้าแล้ว
ยิ่งลึกแค่ไหนยิ่งอันตรายตาแก่นี่ตั้งใจใช้ประโยชน์จากเราชัดๆอะแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องเข้าไปพูดให้เขาวางใจก่อนแล้วกันได้ไม่มีปัญหาเลย
เช่นนั้นก็ดี <laughs> สหายฟู่เหยียนตกลงเร็วมากๆฮะ <laughs> เจ้าเตรียมตัวไปพลางๆอีกไม่กี่วันพวกเราจะออกเดินทางแล้วงั้นข้าไม่รบกวนเจ้าแล้วนะเจ้าพักผ่อนเยอะๆ
อ๋อ ฮะ อ๋อขอรับขอรับ
สายฟู่เหยียน
ฟูเหยียน
สายฟู่เหยียนเจ้าตื่นแล้วหรือ
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรข้าเห็นศิษย์พี่ลู่เหยาก็ดีสุดๆไปเลยอ่ะ
ช่างพูด
เอ๊ะสายฟู่เหยียนเมื่อครู่ผู้อาวุโสซุนคุยอะไรกับเจ้าหรือ
อ๋อเขาให้ข้าไปหาของที่สนามรบแห่งโบราณกาลให้
เจ้าก็ไปสนามรบแห่งโบราณกาลหรือ เฮ้ย อิจฉาพวกเจ้าจัง
ศิษย์พี่ลู่ท่านก็ไปหรือ
ใช่พลังบำเพ็ญของข้าผ่านช่วงรวมพลังแล้วตอนนี้คือช่วงสร้างพื้นฐานระยะต้นดังนั้นการประลองของสำนักทั้งห้าข้าก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
อุตายไวกรีดงั้นข้าต้องแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะศิษย์พี่ลู่
ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเทียบกับเจ้าแล้วยังอีกไกลนัก
อ๋ออันนี้ก็จริงฮะ
บัดนี้ ข้าขอประกาศ ศิษย์จากแต่ละสำนักที่ได้ไปยังสนามรบแห่งโบราณกาลสำนักหลอมโลหิตฉินเหยียน หุบเขาอัคนีจางเสี่ยวหลานจางเสี่ยวหวิน สำนักวายโยหลีอี้ฮวน สำนักยก กัวเหยา ตำหนักดอกท้อโจรั่วถง สำนักขี่กระบี่เจ้าปิน ลู่เหยา ฟู่เหยียน